ดูรูปถ่ายหลวงพ่ออุทัย วัดเกาะตาพุด โพธารามจังหวัดราชบุรีกันนะครับ เป็นรูปถ่ายพระเกจิคณาจารย์ของจังหวัดราชบุรีอีกหนึ่งชิ้นนะครับที่ผมได้มา ด้านหน้าก็จะเป็นฉากสีน้ำเงิน รูปถ่ายแบบนี้ก็ด้านหลังจะมีหลายสีนะครับที่เป็นฉากสี ถ้าเป็นแบบแรกก็จะเป็นหลังโต๊ะหมู่บูชานะครับ แล้วก็มีการสร้างหลายครั้งนะครับก็ทำเป็นแบบว่าด้านหลังเป็นฉากสีนะครับนี่อันนี้จะเป็นสีน้ำเงิน ด้านในก็จะเป็น จีวรนะครับแล้วก็จะมีแร่เขาอึมครึมนะครับ เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่ได้รับความนิยมเหมือนกันนะครับรูปแบบวัตถุมงคลที่เป็นรูปถ่ายของหลวงพ่ออุทัยวัดเกาะตาพุด วัดศรีมฤคทายวัน อำเภอโพธารามจังหวัด ราชบุรีเผื่อเพื่อนๆไปเจอนะครับก็จะได้คุ้นหน้าคุ้นตานะครับท่านถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่มีเมตตาธรรมสูงนะครับนี่ วัตถุมงคลของท่านทุกรุ่นเป็นที่นิยมในพื้นที่มากนะครับแล้วก็ มีในรายการประกวดด้วยนะครับของ ท้องถิ่นแล้วก็ส่วนกลางก็มีนะครับ งานประกวดส่วนกลางก็มีการบรรจุรายการประกวดวัตถุมงคลของหลวงพ่ออุทัยไว้นะครับถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์นะครับที่มีชื่อเสียงนะครับ วัตถุมงคลของท่านมีหลายรุ่นนะครับเหรียญที่ได้รับความนิยมก็ ที่ผมเห็นแกะพิมพ์ได้สวยนะครับเป็นเหรียญฉลองสมณศักดิ์ปี 2541 นะครับแกะพิมพ์ได้สวยมากเป็นอีกหนึ่งเหรียญที่ยอดนิยมนะครับแล้วก็เหรียญรุ่น4นะครับเป็นเหรียญหล่อนะครับทรงระฆังนะครับก็จะเป็นรูปหลวงพ่อนั่งแบบนี้เลย เป็นรูปหลวงพ่อนั่งก็ถือขันน้ำมนต์แล้วก็ ที่ปะพรมน้ำมนต์นะครับให้ศิษยานุศิษย์นะครับให้ชาวบ้านนะครับท่านมีชื่อเสียงทางด้านการพรมน้ำมนต์นะครับนี่ แต่ของผมจะเป็นแบบเลี่ยมมาแล้วนะครับปกติก็จะเป็นใส่ซองนะครับก็จะมีทั้งแบบ จีวรแร่เขาอึมครึมแล้วก็รูปภาพ1ใบนะครับแต่ของผมก็จะเป็นรูป2ใบนี่ด้านหลังจะเป็นฉากสีชมพูนะครับ ข้างในก็จะ นูนๆหน่อยนะครับถ้าเขาใส่แร่เขาอึมครึมเข้าไปข้างในนะครับปกติแร่ก็จะเยอะหน่อยนะครับแต่พอนำมาใส่คาดว่าเจ้าของเดิมน่าจะแบ่งมาใส่นะครับนี่ ถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์นะครับนี่ที่มีชื่อเสียงโด่งดังหลวงพ่ออุทัยวัดเกาะตาพุด เผื่อเพื่อนๆไปเจอนะครับ เผื่อไปเจอวัตถุมงคลของท่านหรือไปเจอรูปแบบนี้นะครับรูปถ่ายแบบนี้ครับไม่เขียนชื่อท่านไม่เขียนชื่อวัด ไม่เขียนสมณศักดิ์นะครับ จะค่อนข้างหาที่มายากนะครับถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เล่นรูปถ่ายโดยเฉพาะ ถ้าเล่นพวกเหรียญอย่างเงี้ยเราก็อาจจะ คุ้นเหรียญ ที่เป็นวัตถุมงคลนะครับเช่นเหรียญมีรุ่นใดบ้างแต่ถ้าเกิดว่าพอเรานึกถึง รูปถ่ายของหลวงพ่อองค์นั้นๆเนี่ยอาจจะนึกไม่ออกนะครับถ้าไม่ได้เข้ามาคลุกคลีในการเล่นรูปถ่ายนะครับ ตอนแรกผมก็ไม่ทราบนะครับเผอิญว่ามีเพื่อนๆพี่ๆใน Facebook นะครับเขาเป็นลูกศิษย์สายหลวงพ่ออุทัยนะครับเขาก็โพสต์วัตถุมงคลของท่านบ่อยๆนะครับเผอิญว่าผมขอเป็นเพื่อนกับเขานะครับก็ทำให้ผม ได้พอทราบนะครับว่าวัตถุมงคลของหลวงพ่ออุทัยมีแบบไหนบ้างนะครับก็พอไปเจอก็ ถือว่าเราชอบนะครับก็บูชามานะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งชิ้นที่พบเจอได้ง่ายนะครับรูปถ่ายแบบนี้นะครับเขาเรียกว่ารูปถ่ายชุดจีวรแล้วก็แร่เขาอึมครึมนะครับ บางซองก็จะเป็นแบบปกติเขาจะเป็นซองนะครับซองพลาสติกเพื่อนๆนึกภาพตามนะครับก็จะมีรูปหนึ่งใบมีเศษจีวรแล้วก็มีแร่นะครับบางท่านก็บอกว่าเป็นแร่เหล็กไหลนะครับ เด่นดังทางด้านคงกระพันชาตรีแร่เขาอึมครึมนี้เขาก็นำมาสร้างวัตถุมงคลด้วยนะครับทางวัดนะครับ หลวงพ่ออุทัยก็ได้สร้างวัตถุมงคลที่ทำมาจากแร่ชนิดนี้เหมือนกัน แล้วก็จะมีที่ผมบอกไปนะครับบางอันก็จะเป็นขอ น้ำตาเทียนนะครับมาแปะไว้ด้านหลังเหมือนกันแล้วก็บางชิ้นก็มี แก่นไม้ขนุนนะครับ อาจจะเป็นศิษยานุศิษย์นำมาใส่เพิ่มเข้าไปนะครับถ้าเป็นแบบว่าชุดที่ออกจากวัดส่วนมากเท่าที่ผมเห็นก็จะมีรูปหนึ่งใบนะครับจะมีหลายสีอย่างที่ผมบอกไปเข้าใจว่าน่าจะทำเป็นสีประจำวันนะครับแต่ถ้าเป็นรูปชุดแรกๆเนี่ยด้านหลังจะเป็นโต๊ะหมู่บูชานะครับจะออกสีดำๆหน่อยแล้วก็มีรูปฉากหลังเป็นสีดำเลยแล้วก็สีน้ำเงินแบบนี้สีเหลืองสีแดงสีชมพูสีฟ้านะครับนี่สีชมพูแบบนี้นะครับเผื่อเพื่อนๆไปเจอนะครับหลวงพ่ออุทัยท่านถือได้ว่าเป็นอีกหนึ่งพระเกจิคณาจารย์ที่มีเมตตาธรรมสูงนะครับ ศิษยานุศิษย์ก็ ในจังหวัดแล้วก็ จังหวัดราชบุรีแล้วก็จังหวัดใกล้เคียงเนี่ยก็เดินทางไปให้ท่านรดน้ำมนต์กันเยอะนะครับท่านมีชื่อเสียงทางด้านการรดน้ำมนต์นะครับ อย่างที่เคยได้ยินก็เมื่อสัก ราวๆสัก5-6 ปีก่อนนะครับก็มี เขาเรียกว่าเหตุการณ์ที่ นักฟุตบอลนะครับได้บูชาเสือของท่านนะครับก็เป็นที่ฮือฮานะครับ ผมเล่าเป็นเกร็ดเล็กๆแล้วกันนะครับ ก็สามารถค้นหาอ่านได้นะครับนี่นักฟุตบอลนะครับทีมชาติไทยก็บูชาเสือของหลวงพ่ออุทัยวัดเกาะตาพุดนะครับนี่ เป็นอีกหนึ่งคณาจารย์นะครับ ที่ถือได้ว่ามีเมตตาธรรมเผื่อเพื่อนๆไปเจอนะครับ รูปถ่ายของหลวงพ่ออุทัยก็มีหลายแบบครับอย่างที่ผมบอกไปส่วนมากท่านจะนั่งหลับตานะครับก็ ตาท่านเสียนะครับนี่ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งคณาจารย์นะครับเผื่อไปเจอนะครับไม่ว่าจะเป็นล็อกเก็ตรูปถ่าย เหรียญวัตถุมงคลรูปหล่อเสือเต่านะครับ ถือว่าท่านมีวัตถุมงคลที่สร้างในหลายรุ่นนะครับสามารถเก็บสะสมได้นะครับทุกรุ่น หลายๆรุ่นนี่ถือว่าเป็นที่นิยมนะครับแล้วก็ถูกบรรจุเข้าในรายการประกวดด้วยนะครับ เผื่อเพื่อนๆไปเจอนะครับ ก็ถือว่าผมนำรูปถ่ายพระเกจิคณาจารย์หลวงพ่ออุทัยวัดเกาะตาพุด อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เผื่อไปเจอนะครับ เผื่อไปเจอก็จะได้ทราบนะครับ นี่ โอเคครับผม ขอบคุณครับ